อ่านคำที่มี สะกดในมาตราแม่กอกา คำในมาตราแม่กอกาเป็นคำที่ผสมพยัญชนะและสระไม่มีตัวสะกดเช่น ตาอยู่มีปลา เวลานาทีมีตา ยาดี สีดำจำได้ ใครมาหาเงาะ เลาะแหละแวะมาท่าที อันนี้เป็นตัวอย่างคำใน มาตราแม่กอกา